บุษบาวาไรตี้
คุณผู้ชมคะเรามาถึงด่านแรกเลยดีกว่ากับวอเวเซอร์นี่ด้านหลังนี่เป็นไงพี่มิ้น
ฮะ
ไหวไหม
พี่มิ้นว่า มันไม่ธรรมดาแล้วนะด่านเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะหาตัวแทนนะทีมสีเขียว3คน
ทีมสีส้ม3คน
แล้วมาสู้กันใครเร็วไปถึงก่อนนะชนะไปเลยนะ
แกก็เลือกตัวใหญ่ๆสิ
เลือก big size ของฉันมาเลย
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ฉันมา
เลย
ไอ้สีส้มมาเลยเป็นไง
ส่งตัวแทนทีมมา3สีกันแล้วก็มาดูกติกากันเลยครับ 1. ผู้เข้าแข่งขันเริ่มจากจุดสตาร์ทพร้อมกัน 2. สิ้นเสียงนกหวีดเป็นการเริ่มต้นการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องกระโดดและปีนป่ายในแต่ละจุดให้ได้ถ้าร่วงตกน้ำก็จะต้องปีนป่ายขึ้นมาจากจุดที่ร่วงลงไปแล้วจึงไปต่อได้ครับ 3. 2 ใน 3 คนของทีมใดที่สามารถถึงจุดหมายก่อนก็จะเป็นทีมที่ชนะละครับ
พร้อมกันหรือเปล่า พร้อม
พร้อม
ไปมา
เร็วไปเลยลุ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 ย
พร้อมแล้วคู่แรกเริ่มขึ้นเลยครับลูกตาลอาสยามหัวหน้าทีมสีส้มออกตัวได้เร็วกว่าอ้าวทีมสีเขียวก็แซงไปได้อย่างทุลักทุเลลูกตาลอาสยามหัวหน้าทีมสีส้มของเราก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันครับปีนป่ายต่อไปนำห่างสีเขียวและพิชิตชัยชนะไปได้เย้ มาต่อกันที่คู่ชายแท้กันบ้างแท้ไหมล่ะครับนั่นน่ะ สีเขียวนำทีมไปก่อนแต่น้องทีมสีเขียวหยุดยืนยิ้มซะอย่างนั้นหมายความว่าไงครับเนี่ยเอา เกือบร่วงไปซะแล้ว ทีมสีส้มเร่งสปีดตีตื้นและแซงหน้าไปได้แต่ในทีมสีเขียวจะไหวไหมล่ะครับเนี่ยว่าแต่ทีมสีเขียวร่วงลงน้ำหายไปแล้วเนี่ยทีมสีส้มก็ออกนำห่างและสามารถเข้าเส้นชัยได้ในที่สุด สุดยอดเลยครับ ตอนนี้คะแนนสีส้มนำไปแล้ว2-0อ้าวชนะกันที่เห็นแล้วเนี่ยแต่เพื่อแข่งขันให้ครบทั้ง3คนมาเอาใจช่วยทีมสีเขียวกันดีกว่าครับว่าจะสามารถชนะทีมสีส้มได้หรือไม่ถึงแม้ว่าเกมนี้จะต้องเป็นทีมผู้แพ้ไปแล้วแต่แล้วก็ไม่รอดครับทีมสีเขียวร่วงลงน้ำไปแล้วครับโอ้ยทีมสีส้มสุดอึดมาได้ไกลกว่าแบบนี้ทีมสีส้มก็ชนะไปอย่างใสสะอาดเลยครับ
ดีใจรายการดีใจรายการ
ดีใจไงรู้ยังสีอะไรชนะรู้ยัง
ชนะเลยเมื่อกี้
โอ้ชนะแบบไหน
ว่าอย่างนี้เลย
ใสใสเลยนี่ชนะของจริงนี่
อะไรอะดีใจรายการ
ลูกตาลเมื่อกี้ลูกตาลเพชรแล้วก็น้องออมใช่ไหมเป็นไงหนุกไหมหนุกไหม
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ
อ๋อแล้วมันทำไมมันขึ้นไม่ได้แล้วมันเป็นยังไง
มันก็ต้องมีแบบว่าเทคนิคอะไรแปลกๆของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ตกที่เดียวกันเลยเป็นไงบ้างจังหวะนั้น
อะไรอ่ะ
กินน้ำไหลอึกเลยค่ะ
กินไหลอึกเลยนี่
เดินเลย
อันนี้ไปถึงเส้นชัยเลยนะ
เป็นไงบ้าง
ง่ายๆครับ ชิวๆครับ
นี่
รู้ยัง
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจคนเขาขี้หมอเราอ่อยให้ก่อนแค่ด่านแรกนี่เดี๋ยวด่านหน้าชนะ
ง่ายๆชิวๆ เอางี้เดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษของสีเขียวกันดีกว่า
เฮ้ยมีลงโทษเหรอ
ไปดูกันนะพวกเราไป รู้ยังชนะรู้ยัง และนี่ก็คือบทลงโทษของทีมสีเขียวที่แพ้และก็แพ้ และก็แพ้ ไปถามความรู้สึกสิว่า รู้สึกยังไงที่จะโดนลงโทษ รู้สึกยังไงคะอาริส
ชิลค่ะฉ่อยมาก
ทำไมหน้าซีด เศร้า
ดูหน้าอลิสหัวหน้าทีมสิครับดูไม่ค่อยจะพร้อมนะครับ แต่ไม่รอช้าทีมสีเขียวต้องเข้าไปในบอลลูนลมลูกใหญ่ได้แล้ว
อยากจะบอกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่วันนี้ได้มาร่วมเล่นกับทุกคนนะคะแล้วมาทำโทษด้วยกันวันนี้คือเป็นอะไรที่ร่วมสาบานมาก ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ ไม่ชอบที่แคบอะคือไม่โอเคเอาคืนไปเลยอะ
โอ้ยเป็นไงล่ะเนี่ยฮะ
เป็นไง
ก็
เป็นไงบทลงโทษรู้ยังรู้ยังแพ้ไงรู้ยัง
สบายมากค่ะ ดูหน้าด้วยค่ะ มึนไหม มึนไหมแอบอ้วกไหมนั่นแอบอ้วกไหมนั่นน่ะ
นี่ นอกจากจะขี้โกงแล้วยังอ้วกอีก
มีโอ้ยมีหัวมึนแล้วเนี่ยมียาดมไหมยาดม
ฮะ เนี่ย รู้ยังเนี่ยแพ้
อย่าให้ถึงตาเรามั่งอย่าให้ถึงตาเรามั่งโอ้โห
เดี๋ยว เกมหน้าเกมหน้าไม่แพ้แล้วไหวไหมเนี่ย
ไหว เอางี้เดี๋ยวให้พักหายใจหายคอกันก่อนไปฟังเพลงก่อนสักเพลงหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวกลับมาแข่งกันต่อสู้ไม่สู้สู้
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เลย
บุษบาวาไรตี้
สเปเชียล